สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ไลลา podcast EP นี้เป็น EP ที่ 7 แล้วนะคะ จะมาพูดถึงอีกหนึ่งเครื่องรางที่หลายคนสอบถามเข้ามา แล้วก็อยากรู้เรื่องราวของพุทธคุณมากมายเกี่ยวกับเครื่องรางชิ้นนี้ นั่นก็คือสีผึ้งว่านพญาไก่แดง ที่ปลุกเสกโดย อาจารย์กรกฎสุริยะสังกาศจากจังหวัดนครปฐม โดยสีผึ้งว่านพญาไก่แดง ถือเป็นเครื่องรางของขลังที่มีอาถรรพ์ด้านดีที่สุดอีกหนึ่งชิ้น ที่อาจารย์ท่านได้รับเมตตารับมอบว่านพญาไก่แดงจากหลวงพ่ออิฐรัฐเชียงตุง และนำมาจัดสร้างเสริมพลังความขลังให้มากขึ้น โดยผสมสีผึ้งจินดามณีตามตำรับเฉพาะตน ซึ่งมีความสลับซับซ้อนไม่ธรรมดา ซึ่งสีผึ้งนี้ต้องนำรวงผึ้งที่ได้จากรวงผึ้งร้าง ไม้ขนุน ไม้กาหลง ไม้รัก ไม้ยม ไม้ยอ ไม้มะรุม ไม้สีสุก และไม้มะดัน โดยคัดเฉพาะที่กิ่งชี้ไปทางด้านตะวันออกเท่านั้น รวมถึงได้หุงสีผึ้งในคืนวันเพ็ญเดือน 9 และในคืนวันจันทร์ข้างขึ้นถึง 15 จันทร์ ซึ่งเป็นกำลังของวันพระจันทร์ พร้อมทั้งนำสีผึ้งเขียวของหลวงพ่อทาบวัดกระบก สีผึ้งหลวงพ่อคมวัดบางกะพ้อม สีผึ้งพรายอีส้มหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ และสีผึ้งเทียนชัยร้อยพิธีของวัดจุฬามณีมาผสมจนเสร็จสมบูรณ์ และยังมีสุดยอดพุทธคุณด้วยน้ำมันเก้ากลิ่นตำรับพิเศษอีกด้วย และยังเสริมด้วยตะกรุดเงินแท้ จานยันณใจอ่อนลงให้เสริมเพิ่มไปอีก โดยพุทธคุณนั้นจะเป็นการเพิ่มเมตตามหานิยม คนรุมรัก เป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง ใครได้สัมผัสใกล้ เป็นต้องหลงไหล เป็นต้องคิดถึง และใครก็ตามที่เจอคนใจแข็ง เพียงแค่คุณศรัทธากับของสิ่งนี้ ก็ต้องอ่อนระทวยใจอ่อนยอมเราทุกที ของดีอย่างสีผึ้งพญาว่านไก่แดงแบบนี้ ย่อมมีน้อย โดยหากใครอยากสอบถามเรื่องราวของเครื่องรางอื่นๆเพิ่มเติม สามารถพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ทาง LINE @ไลลานะคะ